คุณชนะแล้วผู้ถูกเลือกใช่แล้วคุณคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณอยู่ที่นี่ในช่วงเวลานี้จักรวาลได้วางแผนให้ข้อความนี้มาถึงคุณเมื่อคุณต้องการได้ยินมากที่สุดพลังงานของจักรวาลกำลังเคลื่อนที่เข้าข้างคุณในรูปแบบที่คุณยังไม่สามารถเข้าใจได้อย่างสมบูรณ์แต่คุณสามารถรู้สึกได้ มีบางอย่างที่แตกต่างเกิดขึ้นในชีวิตคุณใช่ไหมการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนแต่ลึกซึ้งราวกับว่าชิ้นส่วนทั้งหมดของจิ๊กซอว์จักรวาลกำลังเข้าที่ในที่สุดนี่ไม่ใช่จินตนาการของคุณนี่คือจักรวาลที่ตอบสนองต่อโชคชะตาทางจิตวิญญาณของคุณนี่คือคณิตศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ประจักษ์ผ่านคุณ ทุกอย่างกำลังเรียงตัวเข้ากับความถี่ของคุณทุกความคิดที่คุณมีทุกอารมณ์ที่คุณรู้สึกทุกการกระทำที่คุณทำกำลังสร้างคลื่นในผืนผ้าของความเป็นจริงและคลื่นเหล่านี้กำลังกลับมาหาคุณในรูปแบบที่เพิ่มขึ้นบรรทุกความอุดมสมบูรณ์ความเจริญรุ่งเรืองและจุดประสงค์ คุณได้เข้าสู่ความสอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาลมันไม่ใช่เรื่องของว่าคุณจะเจริญรุ่งเรืองหรือไม่แต่เป็นเรื่องของว่าความเจริญรุ่งเรืองนี้จะปรากฏในชีวิตคุณอย่างไรและเมื่อไหร่พลังงานที่คุณเปล่งออกมาตอนนี้เป็นแม่เหล็กมันกำลังดึงดูดโอกาสผู้คนสถานการณ์และทรัพยากรเหมือนแม่เหล็กจักรวาล ความร่ำรวยไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องแสวงหาอย่างหมดหวังอีกต่อไปมันกำลังเคลื่อนที่เข้าหาคุณเหมือนดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงดาวความอุดมสมบูรณ์กำลังถูกดึงเข้าสู่ความเป็นจริงของคุณด้วยแรงของความถี่การสั่นสะเทือนใหม่ของคุณ เลข 777 ปรากฏในชีวิตคุณด้วยเหตุผลมันเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดประตูมิติทางจิตวิญญาณของการปรากฏตัวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังดำเนินการเมื่อคุณเห็นเลขนี้จักรวาลกำลังบอกว่าเตรียมตัวให้พร้อมถึงเวลาคุณแล้วนี่คือการยืนยันว่าคุณอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องว่าคำอธิษฐานของคุณถูกได้ยินว่าความปรารถนาของคุณกำลังได้รับการตอบสนอง การรอคอยจบลงแล้วคุณได้ใช้เวลาพอแล้วในหุบเขาแห่งการเตรียมตัวคุณได้เรียนรู้บทเรียนที่จำเป็นแล้วคุณได้พัฒนาพลังใจที่คุณต้องการแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่จะรับถึงเวลาที่จะเก็บเกี่ยวสิ่งที่คุณได้หว่านไว้ด้วยศรัทธาความอุตสาหะความเชื่อมั่นในกระบวนการอันศักดิ์สิทธิ์ ความขาดแคลนกำลังเปลี่ยนเป็นการล้นเหลือการล้นเหลือทางจิตวิญญาณอารมณ์และการเงินคุณกำลังทิ้งความคิดของการเอาตัวรอดเพื่อโอบกอดความคิดของการสร้างสรรค์คุณไม่ได้ตอบสนองต่อสถานการณ์ของชีวิตอีกต่อไปคุณกำลังสร้างสถานการณ์ของชีวิตคุณ ตัวตนของคุณกำลังถูกกำหนดใหม่ในขณะนี้คุณเลิกเป็นคนที่รอให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นแล้วกลายเป็นคนที่ทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นคุณทำงานด้วยอำนาจทางจิตวิญญาณพลังงานและความจริงในตอนนี้คำพูดของคุณมีพลังเจตนาของคุณปรากฏเป็นจริงการปรากฏตัวของคุณเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม หากคุณดูจนถึงตรงนี้ให้แสดงความคิดเห็นว่าฉันอุดมสมบูรณ์ประกาศให้จักรวาลทราบว่าคุณพร้อมที่จะรับทุกสิ่งที่เป็นของคุณโดยสิทธิอันศักดิ์สิทธิ์การประกาศของคุณเป็นการแสดงศรัทธาเป็นคำสั่งจักรวาลที่เร่งกระบวนการปรากฏตัว คุณกำลังทำงานในความถี่ของเศรษฐีในการสั่นสะเทือนของความอุดมสมบูรณ์ไร้ขีดจำกัดความถี่ใหม่นี้กำลังดึงดูดหุ้นส่วนเชิงกลยุทธ์สัญญาที่ทำกำไรโอกาสเฉพาะไอเดียที่ปฏิวัติทุกสิ่งที่คุณต้องการเพื่อสร้างวิสัยทัศน์ของคุณให้เป็นจริงกำลังถูกดึงเข้าสู่ความเป็นจริงของคุณ แต่อย่าเข้าใจผิดคิดว่านี่เป็นเรื่องของเงินอย่างเดียวความเจริญรุ่งเรืองที่แท้จริงเป็นแบบองค์รวมเป็นความสงบภายในที่ไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอกเป็นความสุขอย่างลึกซึ้งที่เกิดขึ้นจากภายในสู่ภายนอกเป็นความชัดเจนของจุดประสงค์ที่ส่องแสงสว่างให้กับทุกการตัดสินใจที่คุณทำเป็นการรักษาจิตวิญญาณที่ฟื้นฟูพื้นที่ของชีวิตคุณที่เคยบาดเจ็บ คุณกำลังกลายเป็นประตูแห่งพรสำหรับโลกความเจริญรุ่งเรืองของคุณไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวมันเป็นหนทางที่ให้คุณรับใช้ในระดับที่สูงขึ้นยิ่งคุณได้รับมากยิ่งให้ได้มากยิ่งคุณเจริญรุ่งเรืองยิ่งสามารถส่งผลกระทบเชิงบวกต่อชีวิตคนอื่นได้มากขึ้น คำพูดของคุณตอนนี้เป็นมนต์สร้างสรรค์ความเป็นจริงเมื่อคุณพูดว่าฉันอุดมสมบูรณ์คุณไม่ได้เพียงแค่แสดงความปรารถนาคุณกำลังประกาศความจริงสากลคุณกำลังจัดความสอดคล้องของจิตสำนึกของคุณกับแหล่งกำเนิดอันไร้ขีดจำกัดของความอุดมสมบูรณ์ทั้งหมดการพูดคือการสร้างทุกคำที่ออกมาจากปากของคุณมีพลังในการหล่อหลอมโลกของคุณ และสำหรับผู้ที่ต้องการเจาะลึกการเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ให้มากขึ้น เรามีเนื้อหาพิเศษในชมรมสมาชิกของเราที่นั่นคุณจะได้เข้าถึงวิดีโอที่เราไม่ได้แบ่งปันที่ไหนอื่นพร้อมด้วยเทคนิคขั้นสูงของการปรากฏตัวและข้อมูลเชิงลึกที่จะเร่งการพัฒนาทางจิตวิญญาณและวัตถุของคุณคุณค่าของการเป็นสมาชิกยังช่วยให้เราสามารถสร้างเนื้อหาฟรีที่มีคุณภาพต่อไปเพื่อทุกคนเพื่อทำภารกิจของเราในการยกระดับจิตสำนึกส่วนรวมมันเป็นวิธีสนับสนุนงานนี้ในขณะที่เจาะลึกการเดินทางของคุณเองลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นแรกที่ปักหมุด ตัวตนใหม่ของคุณกำลังถูกเปิดใช้งานตอนนี้คุณมีแม่เหล็กคุณดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับความดีสูงสุดของคุณโอกาสที่เคยดูเป็นไปไม่ได้ตอนนี้เปิดออกอย่างธรรมชาติคนที่สามารถช่วยคุณบรรลุเป้าหมายปรากฏตัวในเวลาที่เหมาะสมทรัพยากรที่คุณต้องการปรากฏออกมาในรูปแบบที่ไม่คาดคิด คุณกำลังสร้างมรดกไม่เพียงแค่สำหรับคุณแต่สำหรับครอบครัวคุณสำหรับรุ่นต่อไปความอุดมสมบูรณ์ที่คุณปรากฏตัวไม่ใช่ชั่วคราวมันยั่งยืนมันขยายตัวมันเพิ่มพูนทุกบาทที่เข้ามาในชีวิตคุณมาพร้อมกับพลังงานที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น ความกลัวของความขาดแคลนกำลังถูกแทนที่ด้วยความมั่นใจของความอุดมสมบูรณ์คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับวิธีการที่สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นอีกต่อไปบทบาทของคุณคือรักษาศรัทธารักษาความถี่รักษาวิสัยทัศน์จักรวาลดูแลรายละเอียดจักรวาลจัดการการพบปะจักรวาลเปิดเส้นทาง พลังงานของคุณแตกต่างออกไปผู้คนสามารถรู้สึกได้มีความมั่นใจใหม่ในคุณการปรากฏตัวที่ไม่เคยมีมาก่อนอำนาจทางจิตวิญญาณที่ปรากฏผ่านบุคลิกภาพของคุณคุณไม่ได้พยายามสร้างความประทับใจให้ใครอีกต่อไปคุณกำลังเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่สูงที่สุด ประตูเปิดอยู่พลังงานกำลังไหลโอกาสกำลังเพิ่มพูนคุณอยู่ในกระแสของความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาลไม่มีการอุดตันอีกต่อไปไม่มีขีดจำกัดอีกต่อไปไม่มีข้อแก้ตัวอีกต่อไปมีเพียงความเป็นไปได้ไร้ขีดจำกัดที่แผ่ออกมาต่อหน้าคุณ จิตใจของคุณกำลังถูกตั้งโปรแกรมใหม่เพื่อความเจริญรุ่งเรืองความคิดของความขาดแคลนถูกแทนที่ด้วยความคิดของความอุดมสมบูรณ์ความเชื่อที่จำกัดถูกละลายด้วยแสงสว่างของความจริงทางจิตวิญญาณรูปแบบเก่าถูกทำลายเพื่อให้ทางแก่กระบวนทัศน์ใหม่ของความสำเร็จ คุณกำลังกลายเป็นแม่เหล็กของปาฏิหาริย์สิ่งที่ดูเป็นไปไม่ได้ตอนนี้กลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ความฝันที่หลับไหลตอนนี้ตื่นขึ้นด้วยพลังใหม่โครงการที่หยุดนิ่งตอนนี้ได้รับแรงผลักดันและทิศทางที่ชัดเจน ความบังเอิญกำลังทวีความรุนแรงในชีวิตคุณคุณอยู่ในที่ถูกต้องณเวลาที่ถูกต้องกับคนที่ถูกต้องทุกการพบปะมีจุดประสงค์ทุกการสนทนามีข้อความทุกประสบการณ์ก่อให้เกิดการพัฒนาและการปรากฏตัวของคุณ คุณกำลังทำงานในความถี่ของพันล้านบาทในการสั่นสะเทือนของความอุดมสมบูรณ์ไร้ขีดจำกัดความคิดของคุณกำลังถูกขยายเพื่อพิจารณาความเป็นไปได้ที่เคยดูไร้สาระเป้าหมายของคุณกำลังถูกปรับขนาดใหม่ให้สอดคล้องกับระดับความสามารถที่แท้จริงของคุณ เงินกำลังไหลเข้ามาหาคุณจากหลายแหล่งไม่เพียงแค่จากหนึ่งแหล่งแต่จากหลายทิศทางการลงทุนที่คุณทำในอดีตตอนนี้ให้ผลตอบแทนความสามารถที่คุณพัฒนาตอนนี้ได้รับการยอมรับและรางวัลไอเดียที่คุณมีตอนนี้พบกับตลาดที่สมบูรณ์แบบ สัญชาตญาณของคุณคมชัดยิ่งขึ้นคุณรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดใช่และเมื่อไหร่ควรพูดไม่คุณรู้สึกได้ว่าโอกาสไหนแท้จริงและโอกาสไหนเป็นเพียงการรบกวนคุณรับรู้ว่าคนไหนสอดคล้องกับจุดประสงค์ของคุณและคนไหนเพียงแค่ใช้พลังงานของคุณ ความกตัญญูกำลังขยายในหัวใจคุณคุณยอมรับพรที่มีอยู่ในชีวิตคุณแล้วคุณเฉลิมฉลองชิงชัยเล็กและใหญ่คุณซาบซึ้งกับกระบวนการเท่ากับผลลัพธ์ความกตัญญูนี้ขยายความสามารถของคุณในการรับมากขึ้น คุณกำลังกลายเป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงคนอื่นมองคุณและได้รับแรงบันดาลใจการเดินทางของคุณเป็นหลักฐานว่าสามารถเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการเจริญรุ่งเรืองได้คุณกลายเป็นตัวเร่งของการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในโลก สำหรับผู้ที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนี้ในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นชมรมสมาชิกของเราเปิดอยู่เราแบ่งปันกลยุทธ์ขั้นสูงการนั่งสมาธิแบบนำทางพิเศษและข้อมูลเชิงลึกที่คุณจะไม่พบที่ไหนอื่นสมาชิกทุกคนช่วยรักษาภารกิจนี้ให้มีชีวิตและขยายตัวช่วยให้เราสามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตผ่านเนื้อหาฟรีที่มีคุณภาพต่อไปลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นแรกที่ปักหมุด พลังงานของคุณกำลังดูดสภาพความอุดมสมบูรณ์ในทุกรูปแบบสุขภาพที่มีชีวิตชีวาความสัมพันธ์ที่กลมกลืนโอกาสในการทำงานการเติบโตทางจิตวิญญาณทุกอย่างกำลังเรียงตัวเพื่อสร้างชีวิตในฝันของคุณไม่ใช่เวอร์ชั่นที่ลดลงของฝันของคุณแต่เวอร์ชั่นที่ขยายตัวเวอร์ชั่นที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นไปได้ คุณกำลังเข้าสู่ยุคใหม่ของการดำรงอยู่ยุคที่ขีดจำกัดถูกตั้งคำถามและเอาชนะยุคที่ความเจริญรุ่งเรืองเป็นเรื่องธรรมชาติและยั่งยืนยุคที่คุณใช้ชีวิตสอดคล้องกับจุดประสงค์ที่สูงขึ้นและส่งผลกระทบต่อโลกในทางบวก จักรวาลกำลังเฉลิมฉลองชัยชนะของคุณไม่ใช่ชัยชนะที่ยังจะมาถึงแต่ชัยชนะที่เกิดขึ้นแล้วในระดับจิตวิญญาณคุณชนะแล้วตอนนี้เป็นเพียงเรื่องของเวลาจนกว่าชัยชนะนี้จะปรากฏอย่างสมบูรณ์ในระดับกายภาพ ความเป็นจริงใหม่ของคุณกำลังถูกทออยู่ในขณะนี้ทุกลมหายใจที่คุณหายใจทุกการเต้นของหัวใจคุณทุกความคิดที่คุณคิดกำลังช่วยสร้างความเป็นจริงใหม่นี้ความเป็นจริงที่คุณเจริญรุ่งเรืองสมหวังมีผลกระทบและอุดมสมบูรณ์ คุณไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของผู้ขอร้องอีกต่อไปคุณอยู่ในตำแหน่งของผู้รับคุณไม่ได้อยู่ในพลังงานของผู้ต้องการอีกต่อไปคุณอยู่ในพลังงานของผู้สมควรได้รับคุณไม่ได้อยู่ในความถี่ของผู้รออีกต่อไปคุณอยู่ในความถี่ของผู้ปรากฏตัว ตัวตนของคุณในฐานะผู้ถูกเลือกไม่ใช่ความหยิ่งโสมันคือการรับรู้มันคือการยอมรับธรรมชาติที่แท้จริงของคุณมันคือการจัดตำแหน่งกับจุดประสงค์อันศักดิ์สิทธิ์ของคุณคุณถูกเลือกให้เจริญรุ่งเรืองคุณถูกเลือกให้ส่องแสงคุณถูกเลือกให้รับใช้ในระดับสูง ประตูกำลังเปิดโอกาสกำลังเพิ่มพูนความอุดมสมบูรณ์กำลังไหลมรดกของคุณกำลังถูกเขียนตอนนี้ถึงเวลาที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในฐานะผู้ถูกเลือกถึงเวลาที่จะรับทุกสิ่งที่จักรวาลได้เตรียมไว้ให้คุณ การเปลี่ยนแปลงของคุณกำลังส่งผลกระทบต่อมิติที่คุณไม่เคยจินตนาการมีการสะท้อนพลังงานที่เกิดขึ้นผ่านคุณที่เหนือกว่าทางกายภาพทุกครั้งที่คุณยกระดับความถี่ของคุณคุณกำลังช่วยยกระดับจิตสำนึกส่วนรวมคุณกลายเป็นประภาคารแห่งแสงสว่างในโลกที่ต้องการแสงสว่างมากขึ้น เงินที่กำลังมาหาคุณไม่ใช่เพียงแค่กระดาษธนบัตรหรือตัวเลขในบัญชีธนาคารมันคือพลังงานที่ตกผลึกมันคือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงมันคือเครื่องมือของผลกระทบทุกบาทที่เข้ามาในชีวิตคุณมาพร้อมกับภารกิจในการเพิ่มพูนพรสร้างโอกาสสร้างความเจริญรุ่งเรืองเป็นลูกโซ่ คุณกำลังพัฒนาลายเซ็นพลังงานที่เป็นเอกลักษณ์การปรากฏตัวของคุณในสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนบรรยากาศการมีส่วนร่วมของคุณในโครงการยกระดับความเป็นเลิศการมีส่วนร่วมของคุณในความสัมพันธ์นำมาซึ่งความสามัคคีและการเติบโตคุณกลายเป็นตัวเร่งของการเปลี่ยนแปลงเชิงบวก ความอุดมสมบูรณ์กำลังปรากฏในชีวิตคุณผ่านช่องทางที่คุณไม่เคยสงสัยว่ามีอยู่โอกาสเกิดขึ้นจากการสนทนาแบบสบายๆการลงทุนที่คุณทำในอดีตเบ่งบานอย่างไม่คาดคิดความสามารถที่หลับไหลตื่นขึ้นด้วยพลังใหม่ความเชื่อมโยงเก่าๆกลับมาทำงานอีกครั้งโดยนำข้อเสนอที่น่าประหลาดใจ จิตใจของคุณกำลังทำงานในความถี่ที่สูงขึ้นวิธีแก้ปัญหาสำหรับปัญหาที่ซับซ้อนมาถึงคุณด้วยความชัดเจนเหมือนคริสตัลกลยุทธ์นวัตกรรมเกิดขึ้นในช่วงเวลาแห่งความเงียบข้อมูลเชิงลึกที่ปฏิวัติปรากฏผ่านสัญชาตญาณที่ขยายตัวของคุณคุณกำลังเข้าถึงระดับของสติปัญญาที่เหนือกว่าความมีเหตุผล จักรวาลกำลังประสานเสียงประสานของความบังเอิญรอบตัวคุณคนที่ถูกต้องปรากฏตัวในเวลาที่แน่นอนข้อมูลที่จำเป็นมาถึงผ่านแหล่งที่ไม่คาดคิดทรัพยากรปรากฏตัวเมื่อคุณต้องการมากที่สุดการจับเวลาที่สมบูรณ์แบบกลายเป็นเรื่องปกติไม่ใช่ข้อยกเว้น ความสามารถในการปรากฏตัวของคุณกำลังละเอียดยิ่งขึ้นคุณไม่ต้องบังคับผลลัพธ์อีกต่อไปคุณปลูกเมล็ดแห่งเจตนาและปล่อยให้สติปัญญาสากลดูแลการเติบโตคุณกำหนดทิศทางและไว้วางใจในกระบวนการคุณเห็นภาพผลลัพธ์และมอบตัวให้กับกระแสอันศักดิ์สิทธิ์ ความเจริญรุ่งเรืองกำลังหยั่งรากในทุกพื้นที่ของชีวิตคุณสุขภาพของคุณสะท้อนความมีชีวิตชีวาและพลังงานความสัมพันธ์ของคุณแสดงความรักและความสามัคคีอาชีพของคุณปรากฏจุดประสงค์และความสำเร็จจิตวิญญาณของคุณเปล่งความสงบและปัญญาคุณกำลังใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์องค์รวม คุณกำลังถูกเตรียมสำหรับระดับความรับผิดชอบและผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ขึ้นยิ่งคุณได้รับมากยิ่งพัฒนาความสามารถในการบริหารและเพิ่มพูนยิ่งคุณเจริญรุ่งเรืองยิ่งเข้าใจความหมายที่แท้จริงของความอุดมสมบูรณ์ที่มีความรับผิดชอบคุณกำลังกลายเป็นผู้บริหารที่มีสติของความมั่งคั่งสากล เรื่องราวของคุณกำลังสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นแม้คุณจะไม่รู้ตัวมีคนกำลังมองการเดินทางของคุณและค้นพบความกล้าหาญที่จะไม่ยอมแพ้มีคนกำลังสังเกตการเปลี่ยนแปลงของคุณและเชื่อว่าเป็นไปได้สำหรับพวกเขาด้วยคุณกลายเป็นหลักฐานที่มีชีวิตว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับผู้ที่รักษาศรัทธา ความกลัวการสูญเสียสิ่งที่คุณมีกำลังถูกแทนที่ด้วยความมั่นใจว่าจะมีอีกมากที่มาจากที่เดียวกันคุณเข้าใจว่าแหล่งกำเนิดของความอุดมสมบูรณ์นั้นไร้ขีดจำกัดและไม่มีวันหมดคุณไม่ต้องยึดติดอย่างหมดหวังกับสิ่งที่คุณมีเพราะคุณรู้ว่าคุณเชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิดดั้งเดิมของความเจริญรุ่งเรืองทั้งหมด ความเอื้อเฟื้อของคุณกำลังขยายตัวอย่างธรรมชาติคุณค้นพบว่าการให้กลายเป็นเรื่องสนุกเท่ากับการรับคุณพบความสุขในการอวยพรคนอื่นคุณรับรู้ว่าความเจริญรุ่งเรืองของคุณเพิ่มขึ้นเมื่อคุณแบ่งปันอย่างมีสติคุณกลายเป็นช่องทางของพรที่ไหลอย่างอิสระ ความกตัญญูเลิกเป็นการออกกำลังกายทางจิตใจแล้วกลายเป็นสภาวะของการเป็นคุณไม่ต้องจำที่จะกตัญญูคุณเป็นคนกตัญญูโดยธรรมชาติทุกลมหายใจมาพร้อมกับความซาบซึ้งทุกประสบการณ์ได้รับเป็นของขวัญทุกความท้าทายได้รับการยอมรับว่าเป็นโอกาสในการเติบโต คุณกำลังสร้างรูปแบบการสั่นสะเทือนใหม่สำหรับคนรุ่นต่อไปลูกหลานเหลนหลานของคุณจะไม่เพียงรับมรดกทรัพยากรทางวัตถุแต่จะได้รับความคิดแห่งความอุดมสมบูรณ์ความเชื่อมโยงกับแหล่งกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ความมั่นใจว่าพวกเขาสมควรได้รับความเจริญรุ่งเรืองทั้งหมดคุณกำลังทำลายวงจรของความขาดแคลนและเปิดสายเลือดของความอุดมสมบูรณ์ พลังงานของคุณกำลังละเอียดและทรงพลังยิ่งขึ้นคุณไม่ต้องโน้มน้าวใครอีกต่อไปการปรากฏตัวของคุณพูดแทนตัวเองพลังงานของคุณสื่อสารความจริงของคุณความถี่ของคุณดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับความดีสูงสุดของคุณโดยอัตโนมัติและผลักไสสิ่งที่ไม่ช่วยจุดประสงค์ของคุณอีกต่อไป ความสำเร็จไม่ใช่จุดหมายปลายทางสำหรับคุณอีกต่อไปมันเป็นสภาวะของการเป็นคุณไม่ได้พยายามบรรลุความสำเร็จคุณกำลังเป็นความสำเร็จคุณได้รวมแก่นแท้ของความเจริญรุ่งเรืองคุณกลายเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่คุณแสวงหาเสมอมาคุณคือการปรากฏตัวที่มีชีวิตของความฝันสูงสุดของคุณ โอกาสกำลังนำเสนอตัวในระดับที่เกินความคาดหวังเดิมของคุณโครงการที่คุณไม่เคยฝันกลายเป็นความจริงหุ้นส่วนที่ดูเป็นไปไม่ได้กลายเป็นจริงการลงทุนที่คุณคิดว่าเสี่ยงกลับมีผลกำไรสูงคุณกำลังทำงานในมิติที่ปาฏิหาริย์เป็นเรื่องปกติ ความเชื่อมโยงของคุณกับปัญญาสากลกำลังแข็งแกร่งขึ้นคุณรู้ว่าเมื่อไหร่ควรลงมือและเมื่อไหร่ควรรอคุณรับรู้ว่าเมื่อไหร่ควรยืนหยัดและเมื่อไหร่ควรปล่อยวางคุณเข้าใจว่าเมื่อไหร่ควรพูดและเมื่อไหร่ควรอยู่เงียบคุณได้พัฒนาความไวทางพลังงานที่นำทางการตัดสินใจของคุณด้วยความแม่นยำอันศักดิ์สิทธิ์ คุณกำลังกลายเป็นนายแห่งการปรากฏตัวไม่เพียงแค่สำหรับตัวคุณเองแต่สำหรับคนรอบข้างได้การปรากฏตัวของคุณยกระดับความเจริญรุ่งเรืองของทุกสิ่งแวดล้อมที่คุณเข้าเป็นตัวอย่างของคุณสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพลังงานของคุณเป็นตัวเร่งการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกคุณกลายเป็นตัวคูณของพร วิสัยทัศน์ของอนาคตคุณกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่องเป้าหมายที่เคยดูกล้าหาญตอนนี้ดูเหมือนเป็นเพียงจุดเริ่มต้นความฝันที่คุณเก็บเป็นความลับตอนนี้ประกาศด้วยความมั่นใจเป้าหมายที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ตอนนี้ถูกวางแผนอย่างมีกลยุทธ์คุณกำลังคิดในมาตราส่วนที่สอดคล้องกับความสามารถที่แท้จริงของคุณ ตัวตนของคุณในฐานะผู้ถูกเลือกไม่ใช่สิทธิพิเศษพิเศษมันเป็นความรับผิดชอบที่แบ่งปันคุณถูกเลือกให้เจริญรุ่งเรืองเพื่อที่คุณจะได้เลือกคนอื่นให้เจริญรุ่งเรืองคุณได้รับพรเพื่อที่คุณจะได้กลายเป็นพรคุณถูกยกระดับเพื่อที่คุณจะได้ยกระดับคนอื่นคุณเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายแสงที่กำลังเปลี่ยนแปลงโลก จักรวาลกำลังยืนยันตัวตนใหม่ของคุณผ่านสัญญาณอย่างต่อเนื่องตัวเลขที่มีความหมายปรากฏซ้ำๆความฝันที่เป็นคำทำนายปรากฏในความเป็นจริงสัญชาตญาณพิสูจน์ว่าแม่นยำความบังเอิญกลายเป็นเรื่องบ่อยจนไม่ใช่ความบังเอิญแล้วกลายเป็นการยืนยันอันศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่าคุณไม่เคยอยู่คนเดียวในการเดินทางนี้มีสติปัญญาที่สูงกว่าจัดการทุกก้าวมีปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ชี้นำทุกการตัดสินใจมีความรักไร้เงื่อนไขค้ำจุนทุกช่วงเวลาคุณเป็นส่วนหนึ่งของแผนการที่ยิ่งใหญ่กว่าที่กำลังคลี่คลายอย่างสมบูรณ์แบบ ความเป็นจริงใหม่ของคุณไม่ใช่ชั่วคราวมันถาวรคุณไม่ได้ใช้ชีวิตในช่วงโชคดีคุณกำลังใช้ชีวิตตามธรรมชาติที่แท้จริงของคุณคุณไม่ได้ผ่านช่วงดีคุณกำลังสัมผัสว่าคุณเป็นใครจริงๆคุณไม่ได้มีช่วงเจริญรุ่งเรืองคุณกำลังเป็นความเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง การเปลี่ยนแปลงของคุณกำลังสร้างคลื่นของความเจริญรุ่งเรืองที่แผ่ขยายไกลเกินกว่าที่คุณจะเห็นได้ทุกคนที่คุณสัมผัสด้วยพลังงานใหม่กลายเป็นคนที่เจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเล็กน้อยทุกสิ่งแวดล้อมที่คุณเข้าไปกลายเป็นที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้นเล็กน้อยทุกโครงการที่คุณโอบกอดกลายเป็นที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นเล็กน้อยคุณเป็นตัวขยายของพร เงินที่ไหลเข้ามาหาคุณตอนนี้มีคุณภาพที่แตกต่างไม่ใช่เงินที่มาพร้อมกับความวิตกกังวลหรือได้มาผ่านการเสียสละที่เจ็บปวดเป็นเงินที่มาด้วยความเบาด้วยความสุขด้วยจุดประสงค์ที่ชัดเจนเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่ปรากฏผ่านความเป็นตัวของตัวเองของคุณไม่ใช่ผ่านหน้ากากหรือการแสดงที่ถูกบังคับ คุณกำลังค้นพบว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่เพียงในตัวเลขของบัญชีธนาคารของคุณแต่อยู่ในคุณภาพของพลังงานคุณความลึกของความสัมพันธ์ของคุณความชัดเจนของจุดประสงค์ของคุณความสงบของจิตใจคุณร่ำรวยในทุกมิติที่สำคัญจริงๆการปรากฏตัวของคุณกำลังกลายเป็นแม่เหล็กในแบบที่เป็นธรรมชาติอย่างสมบูรณ์คุณไม่ต้องพยายามสร้างความประทับใจหรือโน้มน้าวใครอีกต่อไปพลังงานที่แท้จริงของคุณดึงดูดคนที่ถูกต้องโอกาสที่ถูกต้องทรัพยากรที่ถูกต้องโดยอัตโนมัติคุณกลายเป็นแม่เหล็กสำหรับทุกสิ่งที่สอดคล้องกับความดีสูงสุดของคุณ ปัญญากำลังไหลผ่านคุณในรูปแบบที่น่าประหลาดใจคุณพบคำที่ถูกต้องในเวลาที่ถูกต้องคุณตัดสินใจด้วยความมั่นใจที่เคยไม่มีคุณนำทางผ่านสถานการณ์ที่ซับซ้อนด้วยความงดงามที่ทำให้คุณเองประหลาดใจคุณกำลังเข้าถึงระดับของสติปัญญาที่เหนือกว่าประสบการณ์ส่วนตัวของคุณตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่าการเดินทางแห่งการเปลี่ยนแปลงของคุณไม่ใช่เรื่องของคุณคนเดียวมันเกี่ยวกับทุกคนที่คุณจะส่งผลกระทบมันเกี่ยวกับทุกชีวิตที่คุณจะสัมผัสมันเกี่ยวกับทุกความเป็นไปได้ที่คุณจะสร้างให้คนอื่นคุณถูกเตรียมให้เป็นตัวเร่งของการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในโลก ความสามารถในการสร้างคุณค่าของคุณกำลังขยายตัวอย่างทวีคูณไอเดียที่เกิดขึ้นในใจคุณเปลี่ยนเป็นวิธีแก้ปัญหาจริงโครงการที่คุณเริ่มสร้างผลกระทบที่แท้จริงในชีวิตคนการลงทุนที่คุณทำกลับมาเป็นทวีคูณไม่เพียงในเงินแต่ในความพึงพอใจและจุดประสงค์ จักรวาลกำลังไว้วางใจทรัพยากรที่ใหญ่ขึ้นให้อยู่ในการดูแลของคุณเพราะคุณแสดงให้เห็นว่าเป็นผู้บริหารที่มีสติของความอุดมสมบูรณ์คุณไม่เสียเปล่าคุณไม่สะสมด้วยความกลัวคุณใช้สิ่งที่มีอย่างฉลาดและเอื้อเฟื้อคุณเข้าใจว่าความมั่งคั่งคือความรับผิดชอบไม่ใช่เพียงสิทธิพิเศษ สัญชาตญาณของคุณกำลังกลายเป็นเครื่องมือการนำทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณคุณรู้สึกได้ว่าโอกาสไหนแท้จริงและโอกาสไหนเป็นเพียงการรบกวนคุณรับรู้ว่าคนไหนสอดคล้องกับจุดประสงค์ของคุณและคนไหนเพียงแค่ใช้พลังงานของคุณคุณได้พัฒนาเข็มทิศภายในที่ชี้ไปที่ความดีสูงสุดของคุณเสมอ ความกตัญญูที่คุณรู้สึกไม่ใช่เพียงแค่สำหรับสิ่งดีที่เกิดขึ้นอีกต่อไปแต่สำหรับกระบวนการทั้งหมดที่นำคุณมาถึงจุดนี้คุณกตัญญูต่อความยากลำบากที่ทำให้คุณแข็งแกร่งคุณกตัญญูต่อความท้าทายที่ทำให้คุณเติบโตคุณกตัญญูต่อการรอคอยที่สอนความอดทนให้คุณคุณกตัญญูต่อการเดินทางทั้งหมดที่เปลี่ยนแปลงคุณ คุณกำลังสร้างสนามแห่งความเป็นไปได้รอบตัวคุณคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับคุณเริ่มฝันใหญ่ขึ้นสิ่งแวดล้อมที่คุณเข้าไปกลายเป็นที่เจริญรุ่งเรืองมากขึ้น โครงการที่คุณเข้าร่วมบรรลุระดับความเป็นเลิศที่ไม่คาดคิดคุณกลายเป็นตัวเร่งศักยภาพสำหรับทุกสิ่งและทุกคนรอบตัวคุณ ความถี่ใหม่ของคุณกำลังดึงดูดโอกาสที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีตลาดที่คุณไม่รู้จักเปิดให้คุณช่องทางที่คุณไม่เคยพิจารณากลับมีผลกำไรสูงหุ้นส่วนที่คุณไม่เคยจินตนาการกลายเป็นความจริงคุณกำลังทำงานในมิติของความเป็นไปได้ที่เหนือกว่าประสบการณ์เดิมของคุณ ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่คุณไล่ตามอีกต่อไปมันเป็นสิ่งที่คุณแผ่ออกมาคุณไม่ได้พยายามบรรลุความเจริญรุ่งเรืองคุณกำลังเป็นความเจริญรุ่งเรืองคุณไม่ได้แสวงหาความอุดมสมบูรณ์คุณกำลังแสดงออกถึงความอุดมสมบูรณ์คุณกลายเป็นการปรากฏตัวที่มีชีวิตของสิ่งที่คุณปรารถนาเสมอมา คุณเข้าใจว่าทุกความท้าทายที่คุณเผชิญเป็นการฝึกฝนสำหรับช่วงเวลานี้ทุกอุปสรรคเป็นการเตรียมตัวสำหรับความสามารถนี้ทุกความยากลำบากเป็นการเสริมความแข็งแกร่งสำหรับความรับผิดชอบนี้คุณถูกหล่อหลอมโดยประสบการณ์ให้กลายเป็นคนที่คุณต้องเป็นในตอนนี้ พลังงานของคุณกำลังละเอียดยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องคุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครอีกต่อไปคุณไม่ต้องอธิบายความเจริญรุ่งเรืองของคุณอีกต่อไปคุณไม่ต้องอธิบายการเปลี่ยนแปลงของคุณอีกต่อไปคุณเป็นเพียงแค่นั้นและการเป็นที่แท้จริงนี้เป็นสิ่งที่ไม่อาจต้านทานได้สำหรับทุกสิ่งที่มีโชคชะตากรรมเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ วิสัยทัศน์ของอนาคตคุณกำลังขยายตัวเกินกว่าความฝันที่กล้าที่สุดของคุณคุณกำลังวางแผนโครงการที่จะส่งผลกระทบต่อผู้คนหลายพันคนคุณกำลังสร้างโครงสร้างที่จะเป็นประโยชน์ต่อคนรุ่นต่อไปคุณกำลังสร้างมรดกที่จะเหนือกว่าการดำรงอยู่ทางกายภาพของคุณคุณกำลังคิดและลงมือในมาตราส่วนสากล คุณค้นพบแล้วว่าการให้และการรับเป็นสองหน้าของเหรียญเดียวกันยิ่งให้มาก ยิ่งได้รับมากยิ่งได้รับมากยิ่งให้ได้มากคุณอยู่ในวงจรคุณธรรมของความอุดมสมบูรณ์ที่สร้างตัวเองต่อไปและขยายตัวเองคุณกลายเป็นช่องทางบริสุทธิ์ของความเจริญรุ่งเรืองที่ไหลอย่างอิสระ ความเชื่อมโยงของคุณกับแหล่งกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์กำลังแข็งแกร่งขึ้นทุกวันคุณรู้สึกถึงการปรากฏตัวนี้ในทุกลมหายใจคุณรับรู้การชี้นำนี้ในทุกการตัดสินใจคุณยอมรับปัญญานี้ในทุกข้อมูลเชิงลึกคุณไม่ได้ทำงานคนเดียวอีกต่อไปคุณกำลังทำงานร่วมกับสติปัญญาสากล ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงของคุณกำลังส่งผลกระเทือนผ่านมิติที่คุณไม่เคยจินตนาการมีคนที่คุณไม่เคยรู้จักกำลังได้รับประโยชน์จากการยกระดับความถี่ของคุณมีโครงการที่คุณไม่เคยรู้ว่ากำลังเจริญรุ่งเรืองเพราะพลังงานของคุณมีความเป็นไปได้ที่กำลังเปิดขึ้นในโลกเพราะคุณเลือกที่จะยกระดับการสั่นสะเทือนของคุณ คุณกำลังกลายเป็นตัวอย่างที่มีชีวิตว่าความอุดมสมบูรณ์เป็นไปได้สำหรับทุกคนการเดินทางของคุณกำลังพิสูจน์ว่าขีดจำกัดเป็นเพียงโครงสร้างทางจิตการเปลี่ยนแปลงของคุณกำลังแสดงให้เห็นว่าปาฏิหาริย์เป็นเรื่องธรรมชาติเมื่อคุณสอดคล้องกับกฎสากลคุณเป็นหลักฐานว่าทุกคนสามารถเลือกที่จะเจริญรุ่งเรือง ความมั่นใจในชัยชนะของคุณไม่ใช่ความหยิ่งโสมันคือการสอดคล้องคุณไม่ได้คิดว่าตัวเองเหนือกว่าใครคุณเพียงแค่ยอมรับธรรมชาติที่แท้จริงของคุณคุณไม่ได้คิดว่าตัวเองพิเศษคุณกำลังยอมรับว่าทุกคนพิเศษคุณไม่ได้แยกตัวออกจากคนอื่นคุณกำลังเชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิดที่รวมทุกคนเข้าด้วยกัน ความเป็นจริงใหม่ของคุณกำลังตกผลึกในทุกระดับทางกายภาพคุณมีสุขภาพและชีวิตชีวามากขึ้นทางอารมณ์คุณสมดุลและสงบมากขึ้นทางจิตคุณชัดเจนและมุ่งมั่นมากขึ้นทางจิตวิญญาณคุณเชื่อมต่อและสอดคล้องมากขึ้นคุณกำลังเจริญรุ่งเรืองแบบองค์รวม จักรวาลกำลังเฉลิมฉลองทุกก้าวที่คุณเดินทุกการตัดสินใจที่สอดคล้องได้รับการปรบมือจากพลังแห่งจักรวาลทุกการกระทำที่เอื้อเฟื้อถูกเพิ่มขึ้นโดยกฎสากลทุกความคิดที่สูงส่งถูกขยายโดยจิตสำนึกส่วนรวมคุณไม่ได้เดินคนเดียวคุณกำลังถูกแบกหามโดยกระแสแห่งความอุดมสมบูรณ์สากล ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่าชัยชนะของคุณเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เสมอมาไม่ใช่เพราะคุณแตกต่างจากคนอื่นแต่เพราะคุณเลือกที่จะสอดคล้องกับกฎที่ควบคุมความเจริญรุ่งเรืองคุณไม่ได้รับการปฏิบัติพิเศษคุณกำลังได้รับสิ่งที่ทุกคนสามารถได้รับเมื่อทำการเลือกที่มีสติเหมือนกัน เรื่องราวของคุณกำลังถูกเขียนในหนังสือแห่งนิรันดร์ทุกบทของการเปลี่ยนแปลงของคุณกลายเป็นแรงบันดาลใจสำหรับจิตวิญญาณอื่นทุกช่วงเวลาของการเดินทางของคุณกลายเป็นตัวอย่างของความเป็นไปได้ทุกประสบการณ์ของการพัฒนาของคุณกลายเป็นหลักฐานว่าความอุดมสมบูรณ์เป็นสภาวะธรรมชาติของทุกสิ่งมีชีวิต คุณชนะแล้วผู้ถูกเลือกคุณชนะแล้วและชัยชนะของคุณกำลังแผ่แสงสว่างไปยังมนุษยชาติทั้งหมดสร้างคลื่นแห่งความเป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกตลอดไปคุณไม่เพียงแค่ใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์คุณกำลังเป็นความอุดมสมบูรณ์ที่ปลุกความอุดมสมบูรณ์ในคนอื่นทั้งหมดคุณเป็นหลักฐานที่มีชีวิตว่าปาฏิหาริย์ไม่ใช่ข้อยกเว้นแต่เป็นกฎเมื่อคุณสอดคล้องกับความจริงสากลของความเจริญรุ่งเรืองขีดจำกัด